มันลักเอาติ๊บข้าวแม่มาหยังไอ้แจ๊คมานี่เลย ไอ้แสบเล็กไอ้แสบน้อยบนเนี่ยลักเอาติ๊บข้าวแม่มาพุ่นน่ะ อืมมันกินข้าวเหนียวติกินไหมเอาเหนียวไหมลูกเอาเหนียวไหม หืม เอาข้าวเหนียวไหม อืม เอาแม่เอาแม่ยกให้เอาไปกินซะเอาไปกินซะ เอาไปกินซะ เอาเหนียวไหมเอาเหนียวไหมลูก มันเห็นแม่นั่งกินมันก็จกโลดได้จกแล้วแม่ก็สิยกให้โลดละจอด แม่เอาอันใหม่ซะ มันได้กินแล้ว ข้าวเหนียวติดคางนี่น่ะ จอดไอ้แจ๊ค อืมอืม เอ้ยบักขี้ดื้อใหญ่ ข้าวเหนียวติดคางเพิ่นเอาข้าวเหนียวติดคางเพิ่นน่ะ หืม แจ๊คจะไปไอ้จอดจะไปใกล้แล้วเนาะ เอากินให้เบิดเด้อกินให้เบิดเด้อข้าวน่ะ <laughs> เห็นข้าวเหนียว เอาเล่นโลดเอาเล่นโลดแม่ซื้อมาหลายหน่วยอยู่แม่ซื้อมาสองหน่วยอยู่ที่เขาอ่ะเล่นไป เดี๋ยวให้พ่อดูเดี๋ยวไปดูนี่ให้พ่อดูพ่อก็ยิ้มใหญ่เลยเด้ เห็นลูกเพิ่นเฮ็ด <laughs> อืมกัดขาดโลดกัดโลด ข้าวเหนียว ก้อนเบ้อเร่อเลยนะเอาไปกินเลยแจ็ค เอาแจ็คหมู ฮะให้แม่ขอซะให้แม่ขอซะเห็นไหมขาดหมดแล้วขาดหมดแล้วเนาะ ขาดหมดแล้ว อืม กินให้หมดเลยข้าวเหนียวเร็วกินไหม <laughs> กินไหมกินข้าวเหนียวไหมลูก อืม อืม ไอ้ติดข้างซะเนาะ อืมเล่นเล่นหรือกินลูกเล่นหรือกิน เฮ้ยขวัญฟ้าหน้าดำวันนี้ อืมอืมอืม อ้าวขับเล่นไปใส่อีกบัดเนี่ย โอ้ย มันก็สิดราม่าเข่าแม่ได้นี่ <laughs> หมากินข้าวเล่นข้าวดิเบิ่ง ไอ้นั่น มันขั้นเขียวพี่น้องมันจะกัดเล่น มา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 อย่าไปทำลูกมามาหาแม่อ่ะ โอ้ย มา ไอ้หนู เดี๋ยวแม่เอาให้กล่องอื่นมันมีกล่องอื่นอยู่ เขาสิดราม่าบ้างบ้างบ้าง <laughs> ไม่ต้องเล่นละมาเล่นแล้วไปไปกินข้าวเหนียวเด้อไปข้าวเหนียวเด้อ ไปนอนไปเร็วไปนอนซะลูกไปนอนซะอย่ามาใกล้พี่นะพี่จะโมโหนะ ไปไปเที่ยวไปกัดหางอ้ายได้อ้ายอ้ายกระสุนเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งแขนแม่นี่มุนบัดพี่น้องหมากัดข่อยเบิ่ง เบิ่งเบิ่งเบิ่งบักแจ๊ก บักแจ๊กน้อยอย่าทำแม่เบิ่ง ไปแล้วเลย โอ้ยปวดมือพี่น้อง โอ้ย โยนโทรศัพท์ถิ่มอึบโหลดข่อยเบิ่งติเบิ่งฮ้อมันกัดมือข่อยพี่น้องมื้อนี้ เออพัฒนาแถดึงออกก็บ่ฟัง มันดื้อน่ะ ไอ้แดง ไอ้แดงหมู มาขี้ดื้อ ขี้ดื้อเอ้ย เอาเอาไหนไหนให้มันมีขอดูหน่อยเอาอะไรมากิน พลาสติกไหมโอ้ยเนาะ อืม เดี๋ยวครับอืมอืมอืมมาไปเอาขนมเนี่ยอันนี้เอาเอาอันนี้เอาขนมขนมขนมเอาขนมปังเนี่ย ไป ขนมปังไปกินนั่งลงเล่นอีหมีน่ะนะเล่นอีเหมียวน่ะเลยแล้ว <laughs> บังข้าวเหนียว ข้าวเหนียวกินไม่ได้แล้วมันติดปาก ติดปากติดค เอาลูก อืมเอาแหน่ตุ๊กตานี่เร็ว กัดมือข่อยจนมุนเบิดโอ้เมื่อยหลาย มันบ่มีแต่แผลเต็มมืออยู่พี่น้องเต็มมือเต็มหน้า เต้นยุ่มดังอะ ไม่โชว์โชว์เพื่อนสิโชว์ท่านผู้ชมที่ดูฟันโตไหม หมาหน่อยสองเดือนเนี่ย ไอ้โชว์โชว์หำน้อยที่น่ะไอ้โชว์หำน้อยที่ บักข้าขี้ดื้อ บักข้าขี้ดื้อ บักขี้ดื้อ ขี้ดื้อขี้ดื้อไง ยามมื้อเช้าเนี่ยบ่ได้เด้อพี่น้องตีสามนี่ถ้าเจ้าอันบ่งนบ่อันเอาผ้าห่มคลุมหัวเนี่ยบ่ได้เด้อ โดดซับโลดเด้ค่ะมาแม่ปลุกเฮาพอปลุกเฮาหอมแก้มเอิ้นงวดแรกนี่อันหอมอยู่บัดเทื่อที่สองหั่นแหบผู้ดังพี่น้องแหบดังแหบหน้าเบิดบาดก็เบิดข่อยหน้าข่อยน่ะ อืม บ่ได้หอมไก่แล้วแม่อบไก่ไว้นะหอมไก่เดี๋ยวแม่เอามาให้กิน หืมหืม โอ้ย เออจังซี่นี่แม่ข่อยสิตาหักหงายท้องปะงางอยู่แนวนั้นนี่แม่ อันนั้นมาเล่นไล่กัดแม่เนี่ยบ่ไหวเด้ พอมาบังหันแล่นกลับไปเฮ็ดอีกเขาเอิ้นด่วนอีก ตะลิตนพี่น้องเฮ็ดงาน พอมาฮอดบ้านบ่ทันได้นั่งซ้ำเขาโทรตามอีกแล้ว